สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลย์วันนี้นะครับมาเลมาเล มาเลวันเสาร์นะครับ เด่น หนึ่งโอเค เดินไปด้วยพิมพ์ไปด้วยนะเด่นหนึ่งสามนะครับ มากับ เด่นหนึ่งแปดนะครับ มากับเก้าศูนย์สองสามครับ หนึ่งมาหนึ่งแปดครับหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งสาม แปดมาแปดเก้าครับแปดศูนย์แปดสองแปดสาม ร้อยหกเนาะร้อยหก หกหนึ่งแปดนะครับหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งสองหกหนึ่งสาม หกแปดเก้าครับหกแปดศูนย์หกแปดสอง หกแปดสาม เน้นจี้นะครับ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเก้าแปด หกหนึ่งแปดครับหกหนึ่งเก้าแล้วก็หกเก้าแปดนะครับสำหรับแนวทางหวยมาเลย์วันเสาร์ที่สาม ธันวาคมนะครับ ก็ มาลุ้นกันครับตอนเย็น ขอให้โชคดีครับผม